ครับจะรบกวนเพื่อนสื่อมวลชนสั้นๆประเด็น 2-3 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกสืบเนื่องจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะในวันที่ 21 ที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับประเด็นแรกคือเราต้องให้ พี่น้องคนไทยได้รู้ถึงความ มิชอบด้วยกฎหมายของคำตัดสินแล้วก็ทางสมาชิกพรรคก็ได้ ร่วมกันทำหนังสือถึงองค์การสหประชาชาติที่แสดงที่ เอกสารชิ้นนี้นะครับ ซึ่งจะมีผมเป็นคนเซ็นร่วมกับสมาชิกพรรคเพื่อไทยอีกหลายสิบคน เราจะพยายามให้ได้มากที่สุดนะครับเอกสารนี้จะส่งถึงเป็นการฟ้องโลก เป็นการ พูดให้ทางองค์การสหประชาชาติคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน รวมทั้งประเทศมหาอำนาจต่างๆที่มีที่นั่งในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ได้ทราบถึง กระบวนการ ขัดขวางการเลือกตั้งในประเทศไทย ให้เขาเข้าใจถึงเหตุการณ์การประท้วงของกปปส.การขัดขวางการเลือกตั้ง การสมคบคิดระหว่างองค์กรต่างๆเพื่อทำให้การเลือกตั้งไร้ผลนะครับ รวมทั้งการบอยคอตการเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ให้ชี้ให้เห็นถึงว่าวงจรอุบาททางการเมืองที่เคยเกิดขึ้นในปี 2549 ก็อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี 2557 นอกจากนั้นก็ได้พูดถึง การใช้กระบวนการตุลาการภิวัตน์ ในการที่ขัดขวางกระบวนการพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศไทยนะครับ ผมอยากจะเรียนเพื่อนสื่อมวลชนอย่างนี้ครับจดหมายฉบับนี้ไม่ได้เรียกร้องให้ UN หรือองค์การสหประชาชาติมาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยนะครับ แต่เราจะให้เขาได้ทราบถึงความจริงข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพื่อให้เขาได้ติดตามสถานการณ์ในประเทศไทยอย่างใกล้ชิด แล้วก็เพื่อที่จะให้เขาสนับสนุน กระบวนการพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศไทยให้เขาสนับสนุนการเลือกตั้งเสรีและเป็นธรรม ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอันนี้เป็นเอกสารชิ้นหนึ่งที่เรา คิดว่าเนื้อหาค่อนข้างครบถ้วนตั้งแต่ปี 2548 จนถึง 2557 นะครับแล้วก็กระบวนการต่างๆซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะแจกเพื่อนสื่อมวลชนได้เห็นถึงเนื้อหาที่ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ